สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมงาทอดหรือขนมอีตุยนะคะ ส่วนนี้ทำออกมาแป้งมีความกรอบนอกนุ่มใน ไส้ก็ละมุนอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามากวนไส้กันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนึ่งสุกบดละเอียด ตามมาด้วยหัวกะทิ เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็กวนจนกระทั่งทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็แห้งดีจับตัวเป็นก้อนนะนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ให้ถั่วกวนจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ยกลงพักให้เย็นสนิท จากนั้นก็ไปปั้นเป็นก้อนกลมกันนะคะ ระหว่างรอเราก็มานวดแป้งกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพด ตัวนี้จะช่วยทำให้ขนมมีความกรอบมากขึ้นนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช น้ำร้อน เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายผงฟูค่ะ เทแป้งข้าวเหนียวลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ ตามด้วยผงฟู คนให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ อ้อ อย่าลืมแป้งข้าวโพดด้วยนะคะ จากนั้นนำน้ำร้อนมาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เกลือป่น คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอละลายดีแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ สุดท้ายก็คือน้ำมันพืช จากนั้นก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ นวดจนหมดฝุ่นแป้งนะคะ แล้วก็พอแป้งอุ่นตัวลงเนี่ย เราจะใช้มือนวดเลยค่ะ แม่ซีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นวดจนกระทั่งแป้งเนียนนุ่มดีเลยค่ะ โอเคค่ะ แม่ซีนวดมาได้สักประมาณ ห้า นาทีนะคะ แป้งของเราก็ใช้ได้เลยค่ะ ในระหว่างที่นวดถ้าใครรู้สึกว่าแป้งแฉะจนเกินไป สามารถเพิ่มแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ แล้วก็อัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งตัวนี้ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ไส้ก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะชั่งให้ได้ก้อนละ ยี่สิบ กรัมค่ะ บีบๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมค่ะ พักไว้ในถาดนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็พักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะแม่ซีจะชั่งให้ได้ก้อนละ สามสิบ กรัมนะคะ โอเค แผ่ให้เป็นแผ่นบางค่ะ บางประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำไส้มาวางแล้วก็ห่อให้มิดค่ะ บีบเบาๆนะคะ ไม่ต้องคลึงให้กลมมากค่ะ ไม่ต้องให้แน่นด้วย ไม่งั้นเวลานำไปทอด แป้งจะระเบิดได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นำไปคลุกงาค่ะ งาขาวตัวนี้แม่ซียังไม่ได้คั่วนะคะ ใช้แบบดิบๆได้เลยค่ะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะต้องนำไปทอดอยู่แล้วนะคะ พอห่อไส้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ให้รีบนำมาคลุกเลยค่ะ เพราะว่าแป้งมันยังนิ่มอยู่ จะทำให้ติดงาขาวได้ดีค่ะ คลุกไปเลย แล้วก็บีบเบาๆนะคะ ให้งามันติดดีขึ้นค่ะ ประมาณนี้ นำไปพักไว้ในถาดได้เลยนะคะ มาดูกันอีกสักลูกค่ะ แม่ซีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่ารูปทรงจะไม่กลม เดี๋ยวเวลาไปทอดมันก็จะกลมเองค่ะ ตั้งกระทะเตรียมทอดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอดเยอะพอสมควร เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนแล้วก็รอให้น้ำมันร้อน แต่ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ ส่วนน้ำมันที่แม่ซีใช้จะเป็นตัวนี้ค่ะ น้ำมันเมล็ดในปาล์มตราดอกไม้ สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ หรือใครหาซื้อน้ำมันบัวได้ก็สามารถใช้ได้นะคะ น้ำมันพวกนี้จะมีสีใส เวลาทอดออกมาขนมจะสีสวยแล้วก็กรอบนานค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็หย่อนขนมลงไปทอดได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้แป้งเซ็ตตัวนิดนึง อย่าเพิ่งรีบคนค่ะ เพราะตอนนี้แป้งมันนิ่ม ไม่งั้นมันจะเป็นรอยได้นะคะ พอผ่านไปสักพักแป้งเริ่มเซ็ตตัว เพื่อนๆก็สามารถเขี่ยได้เลยค่ะ คอยคนเป็นระยะระยะได้เลยนะคะ แป้งจะได้สีสวยทั่วกันค่ะ ตอนนี้แป้งก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ วิธีการสังเกตก็คือเราจะเห็นว่าขนมลอยตัวขึ้นมา แบบนี้คือใช้ได้นะคะ ให้เพื่อนๆปรับไฟขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ให้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็รอให้ขนมเหลืองขึ้นมาอีกนิดนึง เราจะทำการกดคลึงกันค่ะ เหลืองประมาณนี้ก็โอเคค่ะ จากนั้นแม่ซีจะใช้กระชอนตัวนี้กดและคลึงค่ะ แบบนี้นะคะ เบาๆค่ะ อย่าแรงมาก การทำแบบนี้จะทำให้แป้งโดนน้ำมันทั่ว แล้วก็จะทำให้ขนมเนี่ยเป็นโพรงกลวงค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระทั่งขนมเหลืองกรอบได้ที่ค่ะ อ่า ได้ที่แล้วค่ะ ทอดให้ออกสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เวลาวางไว้จนเย็นเนี่ยมันจะไม่เหี่ยวค่ะ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เวลาจะทอดกระทะถัดไปก็เอากระชอนนะคะ มาช้อนพวกเศษงาออกให้หมด แล้วก็ปิดแก๊สเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิน้ำมันค่ะ พอน้ำมันอุณหภูมิลดลงก็สามารถทอดต่อได้เลยค่ะ ขนมงาทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ชิ้นนี้ละกันค่ะ กรอบมากนะคะ ดูด้านในค่ะ กลวงดีมากๆเลยค่ะ ชิมกันเลย ตัวแป้งจะมีความกรอบนอกนุ่มใน ไส้ก็นุ่มละมุนนะคะ หวานกำลังดี เค็มนิดๆ ทานด้วยกันลงตัวสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ และสำหรับคลิปนี้ แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ